ก็ต้องขอกราบสวัสดีชาว EUI2O นะครับ วันนี้แจกของโคตรเยอะ 10รับตัวละครฟรีนะครับ เริ่มวันที่ 10 ถึง 11 นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่รู้ไปแลกอะไรนะครับ วันที่ 12 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เล่นไม่รู้กี่นาทีก็รับได้นะครับโทเค็นเอาไปแลกอันนี้วันที่ 10 เป็นต้นไปนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้า Booyah มาขายแล้วนะครับ Lucky Royale ใหม่ เอาชุด Laser Girl มาขายนะครับ ชุดมันลังแกงก็มาขายนะครับ ชุดนี้ไม่รู้ชุดอะไรคอตโกอะไรสักอย่างนี้ครับกลับมาขายแล้วนะครับ Diamond เอ้ย Weapon Royale ใหม่นะครับ damage +1ระยะ +2แล้วก็เร็ว reload 1นะครับ แล้วก็ อะไร นี่ครับ สมบัติวันอีสเตอร์ โอ้ยเน็ตไม่ดีเลย จะเป็น นี่ครับต้องฝันซัมเมอร์ชุดพี่ตูนกลับมาขายนะครับ ก็ไม่มีแล้วนะครับเป็นยังลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์